สวัสดียามเช้านะครับทุกคนมาแล้วนะมาแล้วนะจูไนเปอร์นะครับผมนี่โอ้โหโชว์กันหน้าแรกเลยทีเดียวนะครับ แล้วคนอย่างเราจะทนไหวหรอ ราคาหนึ่งหมื่นนะครับผมอ้าวน้องมันช่างเท่ซะเหลือเกินนะครับ มีสกง skin ด้วยนะ นี่ โอเค ไปครับทุกคน เราต้องจัดการแล้ว ลุยชาเรียบร้อยฮะ ไปกันเลย ไปกันเลยตื่นเต้น เฮ้ย ตาแรกลงแรงเลยดีไหม ลงแรงเลยดีไหมหยอกนะ หยอกนะ เอาเอาธรรมดาก่อนนะ อย่าไปลงแรงนะเว้ย ตาแรกเราต้องลองตัวละครก่อนนะครับ จะกดทันหรือเปล่าดีกว่านะครับ เอ้ย ทันเว้ย อ่า มาดูกัน ผมจะเล่นสายธาตุผีนะครับ ดังนั้นเนี่ย อันติสำคัญมากนะฮะ เพราะว่าอยู่กับที่ต้องใช้ buddy barrier แน่นอนนะครับ อย่างที่สองเนี่ย คิดว่านะ คิดว่านะ Master Band ไม่ได้ใช้ฮะ อ่า ใช้อะไรดีวะ ผมคิดว่าควรจะใช้ Laser Claw นะ เพราะว่าเราใช้ skill ธาตุมืดอย่างเงี้ยบินเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้ได้ใช้ อืม อาจจะใช้ Master Band หรือว่า Scroll Shield ดีอะหรือว่านี้ดีวะ เพราะว่ายิงธนูอะเนาะว่าแต่น้องเป็นตัวธรรมดา อ้าว นี่ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน อุ้ย เปลี่ยนไม่ทัน <laughs> กลายเป็น potion เฉยเลย มัวแต่เลือกไอ้นี่อะไรนะ Heal Item ลืมเลือก Battle Item ผมจะเล่นธาตุมืดนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ธาตุมืดธาตุผี โอ้ยตื่นเต้น น้องเท่มากอ่ะ ขึ้นบนแล้วกัน อัพนี้ก่อนเลย ปิ้ว อ่ะเราขึ้นบนเราลงล่าง ปิ้วอุ้ยโอ้ยตีธรรมดาก็แรงอยู่นะ ทำไมมันแรงยิ่งนี้ อุ้ย เอาแล้ว ตีรัวแล้ว ตีรัวแล้ว เออ เอา Master Band มาถูกแล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าพอมีสี่ stack นะครับ ก็ตีรัวๆไปเลยนะครับ พยายามอย่าให้สี่ stack หาย ก็คือต้องตีฝั่งตรงข้ามเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เนี่ยแล้วเราก็จะตีรัวๆ ห้า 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 นี่ใส่ skill นี้ไปมึนนิดนึงปาบตายแน่นอนฮะตายแน่นอน เรียบร้อยเอาดิปิกาจูเอาดิผมมีนี่นะ ผมบวกได้อะผมบอกเลย <laughs> ผมตีทีละสี่ครับโอ้โหไม่ได้แล้วนกมาฮะ แม่บวกยังมันเมื่อกี้ นี่ไปกระต่ายเก็บเลือดหน่อยไง นี่แน่นกเหรอนกเหรอนี่ตัวบางไปดิอุ้ยเจ็บเลย อุ้ยดีนะมี potion สวยแล้วข้างล่างสามตัวแล้วครับ อุ้ยเจ็บ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยว กระต่ายผมไปฟาร์มเดี๋ยว ขอฟาร์มด้วยได้เปล่า คือเล่นโหมดธรรมดาเนาะก็เล่นอย่างนี้ได้นะแต่ถ้าเล่นจริงไม่ได้ทุกคนนะ เอาละแปลงร่างแล้วครับทุกคน ยังไม่ได้ skill ใหม่แล้วเวลห้าแล้วอ่ะ ให้ช้ามากนะครับ ปกติเวลห้านี่จะได้ skill ใหม่นะ นี่ยังไม่ได้เลย แต่ skill แรงมากนะจริง หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวโดนเออแม่งโคตรแรงเลย นกมาอีกแล้วนกมาอีกแล้ว แต่นี่ดีอยู่นะแบบเออ skill มันกระจายด้วยครับแล้วก็ โอ้ถ้าตีอย่างนี้ stack ไม่ขึ้นนะโอ้โห งานหยาบเลย โอ้โห เลือดก่อนเลย ถ้าตีธรรมดา skill ไม่ขึ้นนะทุกคนนะ เอ้ยตายไปดิผมเล่นท่านมืดอ้า เอื้อ เอื้อ นี่ฮะ โคตรเจ๋งอ่ะเดินช้าหน่อยแต่ว่า ไม่หน่อยเนาะเดินช้าไม่หน่อยนะครับเมื่อกี้ <laughs> แต่ว่านี่ฮะลากธนูยาวได้ ป๊าบ โอ้เดินช้าจัดๆเลย โอ้โห ตายแล้ว เหมือนล่อเป้าเลยอะ โอ้โห งานหยาบจริง ถ้าผมโดนนกมานี่จบเลย เมื่อกี้คือเขาอันติเหรอ โอ้ my god โอ้ my god ผมไม่โดนใครเลย ปิ้ว ไม่โดนอีก ตายไหม ผมนี่แหละตายครับผม บ้าเอ้ย ตาแรกก็งี้แหละนะเพื่อนๆนะ <laughs> นี่ฮะ บิน อุ้ย บินนาน นานจัดเลย แจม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  ไหนลองดูซิ อุ้ย แรงจัดจัด บินไปเลยลูก ทำไมบินแล้วไม่เหมือนไม่แรงเลยลูก ปั๊ม ไม่เห็นแรงเลย บินบิน เจ็บ เจ็บ โหตายแล้ว หรือว่าผมเลือก skill มาผิดวะ ผมเริ่มไม่แน่ใจ อ๋อ มันต้องแบบมีอย่างนี้ก่อนปะ ศัตรูอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เราถึงจะบินเร็ว ไม่ได้เร็วขนาดนั้นเลยเนาะ ปัง โดนไปเกือบครึ่งหลอดครับผม โดนแรงอยู่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ ปัง มาแล้วจ้า โอ้ยเจ็บ เจ็บเลย สไนเปอร์เจ็บเลยครับเมื่อกี้ โอ้โห แต่เราสู้นกไม่ได้ว่ะ skill เราช้า ถ้าสายนี้คือต้องพึ่งเพื่อนพอสมควรเนาะ เพราะรี cooldown ค่อนข้างนานนะฮะ ปัง โดน เรียบร้อยครับ แต่ถ้าเข้ามาคนเดียวอ่ะ เราไหวเลยแหละ ปัง แรงจัด แรงจริงครับ แรงจริง บอกเลย อ่าเนี่ยลองยิงเต่าให้เป็นขวัญตา ปัง ไม่เห็นแรงเลย <laughs> เราเล่นนั้นแรงนะเว้ย จริงๆ น่าเอา scope lens มามากๆเลยนะฮะ ติดคีเป็นว่าเล่นเลยอะ ตัวเนี้ย นะครับ ถ้าผมแนะนำนะควรใส่ Scope Lens เว้ย แล้วก็ Razor Claw เนี่ย แล้วก็ Buddy Barrier มา น่าจะ work ไหน ขอใช้ให้ไม่ตายหน่อย ปิ้ว ใช้ยากอยู่นะ ใช้ยาก มีใครไม่เข้าเลยอะ เบาบางมาก ทำไม ulti มันดูแบบเบาเบา หรือว่าเรายิงไม่โดน ปัง โอ้โห ไม่โดนอย่างเงี้ย โอ้แล้วคือทำอะไรไม่ได้ cooldown รอเร็วๆเลยอะ รอรอแบบยาวๆเลยอะ โอ้โห skill set นี้ไม่ work แฮะ cooldown รอนานเกิน แต่ถามว่าเอาไว้ล้านเนี่ยดีเลยนะฮะ ผมว่า Razor Leaf work กว่านะครับ เดี๋ยวลองธาตุพืช เดี๋ยวลองธาตุพืช ไหนบวกหน่อย เออ เรื่องนี้คือต้องแบบต้องเป็นสายซุ่มอ่ะ พวก stealth นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ต้องเป็นพวก stealth พวก stealth ซะส่วนใหญ่นะ เนี่ยแล้วก็ เอา เนี่ยพอทำอะไรไม่ได้ใช่ป่ะ ก็รอยาวๆเลย ปัง เออ เป็นไงอะ เจ็บปะดี เราต้องบิน โอ้โห <laughs> โอ้ย ไม่ไหววะ <laughs> แพ้ราบคาบ ประเดิมก็แพ้แล้วนะฮะ เล่นยากเหลือเกิน สายนี้อาจจะไม่ work สำหรับผม หรือว่าผมเล่น ไม่เป็นวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ปัง โอ้โห ulti ยังแค่ไม่อื้อหือ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเล่นสายนี้แล้วกันนะฮะ สายธาตุผีนะฮะ ก็ สำหรับผมผมลองเล่นแล้วมันไม่เข้ามืออ่ะ อาจจะต้องใช้ skill play ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ จุกๆเลยตอนนี้จุกๆเลย โอ้โดนจับอีก เนี่ย พอเรายิงไปนะเห็นไหมเราใช้ skill ไปแล้วเจ๊งหมดเลยนะครับ ไม่โดนใครเลย ulti ผม เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่อะไรล่ะ เพิ่มความเร็วนิดเดียว เล่นยากอะนะครับ เล่นยากอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับ สำหรับสายธาตุผี ธาตุผีนะ จริงๆมันมี skill ธาตุมืด เอ้ย ไม่ใช่ธาตุมืด ธาตุพืช <laughs> รวมกันแล้ว ผีกับมืด เอ้ย ผีกับพืชกลายเป็นมืด มันมีธาตุ ธาตุพืชด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่ายังไงเนาะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันอีกทีนะ เล่นแบบ standard ก่อนนะ เล่นตัวใหม่นะครับ อย่าเอาไปลง rank นะทุกคนนะ เอาแบบ standard ก่อน อันนี้ก็คือมาลองเล่นให้ดูนะฮะว่าน้องเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ไป จัดไปทุกคน แล้วเจอกันคลิปถัดไปจะเป็นคลิปธาตุพืชนะฮะ เรามาดูกัน เรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนฮะ บ๊ายบาย